สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป.1 ป.2 ป.3 นี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่อง การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือพัฒนาการทางด้านร่างกาย มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ เข้าใจธรรมชาติการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ อธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนนะครับ 1. อธิบายพัฒนาการทางด้านร่างกาย 2. ปฏิบัติตนเพื่อให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมวัยตัวเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ดูภาพเด็กแต่ละช่วงวัยไว้นะครับ เห็นไหมภาพที่หนึ่งยังเป็นเด็กผมมืออยู่เลยนะครับ ภาพที่สองเห็นไหมครับ เริ่มมีการเคลื่อนไหว เริ่มเล่นนู่นเล่นนี่อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ภาพที่สามนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูเป็นคนมีความคิดก้าวไกลไปข้างหน้านะครับ ภาพที่หนึ่งนั้นก็คือเป็นเด็กนะครับ เด็กเล็กอายุตั้งแต่1 ถึง 3 ปีนะครับที่ผมพูดไป ภาพที่สองนะครับก็คือเป็นเด็ก วัยก่อนเรียนนะครับ อายุ3 ถึง 6 ปีนะครับ และภาพที่สามนะครับก็คือ เป็นเด็กช่วงวัยเรียนครับ พัฒนาการทางด้านร่างกายของเพศชายและเพศหญิงนะครับ ถ้าเพศหญิงนะครับ เริ่มตั้งแต่เอวจะเล็กลงนะครับ หน้าอก ใหญ่ขึ้นนะครับ สะโพกมีสะโพกผายนะครับ และมีเสียงแหลมใส ส่วนผู้ชายนะครับ จะมีกระดูกแข็งแรงนะครับ ชอบเล่นกีฬา กล้ามเนื้อเป็นมัด และมีเสียงแหบห้าวครับ ลักษณะการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของแต่ละคน จะมีความแตกต่างกันไปตามเพศนะครับ อายุ และการปฏิบัติตน อย่างเหมาะสมนะครับ จะทำให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมวัย นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า รวมทั้ง นักเรียนกินอาหารอะไรไปนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์มากแค่ไหน มีการออกกำลังกาย อย่างดีหรือเปล่าใช่ไหมครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า การที่จะมีพัฒนาร่างกายที่ดีนะครับ ที่จะเหมาะสมตามวัยเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายครับ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ถ้ามีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ไม่เหมาะสมตามวัย ก็จะส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยบ่อยๆ การที่เราเจ็บบ่อยๆ เราก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเราได้ออกไปเล่นบ่อยๆ ก็จะสนุกมีความสุขนะครับ ส่วนการปฏิบัติตนเพื่อให้มีการพัฒนาทางด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัยนั้น ก็ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ แต่ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายและพัฒนาการของมนุษย์นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ การเปรียบเทียบสัดส่วนของร่างกายตั้งแต่ทารกถึงวัยผู้ใหญ่ หากลองสังเกตรูปร่างและลักษณะร่างกายของเด็กทารกนั้นนะคะ จะพบว่ามีศีรษะขนาดใหญ่ แขนและขามีความยาวไม่มากนัก และมีการเจริญเติบโตสัดส่วนของร่างกาย จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมีลักษณะคล้ายคลึงกับผู้ใหญ่มากขึ้น จนกระทั่งหยุดการเจริญเติบโตค่ะ 2. ลักษณะการเจริญเติบโตของมนุษย์ 1. ลักษณะรูปร่าง 2. น้ำหนักตัว 3. ส่วนสูง 1. ลักษณะรูปร่าง ลักษณะรูปร่าง เช่น รูปร่างผอม สูง เตี้ย อ้วน เราสามารถสังเกตเห็นความแตกต่างลักษณะรูปร่างของเพื่อนนะคะ รวมไปถึงบุคคลอื่นๆในครอบครัวเราได้ 2. น้ำหนักตัว น้ำหนักตัวนะคะ เป็นผลมาจากการเจริญเติบโตเช่นกัน เมื่อแรกเกิดเรามีน้ำหนักตัวน้อยมากเลยนะคะ 3. ส่วนสูง ส่วนสูงเป็นผลมาจากการเจริญเติบโต เช่นเดียวกับน้ำหนักตัว ทั้งนี้นะคะ ส่วนสูงของร่างกายเป็นผลมาจากการพัฒนาในส่วนของกระดูก 3. พัฒนาการตามวัย เปรียบเทียบความสูงของเด็กแต่ละวัย การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจวบจนมาเป็นตัวเราในขณะนี้ แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราได้มีการเจริญเติบโต และมีพัฒนาการมาตามลำดับเป็นเวลา 10 ปี และจะมีพัฒนาการต่อไปเข้าสู่ช่วงของวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยสูงอายุ โดยจะแบ่งเป็น 4 ด้านนะคะ 1. พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านร่างกายหมายถึง พัฒนาการด้านการเจริญเติบโต นับตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนกระทั่งวัยสูงอายุ ร่างกายของคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งในด้านของส่วนสูงและน้ำหนักตัว 2. พัฒนาการด้านจิตใจ พัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์ หมายถึง การเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจ เช่น ความอ่อนโยน ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตนเองจากสิ่งยั่วยุต่างๆ 3. พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสังคม หมายถึง ความสามารถในการปรับตัวและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข เพราะมนุษย์ต้องการความเกื้อกูลกันและกัน มีน้ำใจต่อกัน เพื่อให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ 4. พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านสติปัญญาหมายถึง ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงด้านความจำ ความรู้ ความคิด ในทางที่ดีขึ้นทั้งการศึกษาและการดำรงชีวิตในสังคม 4. ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตของร่างกายมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง การเจริญเติบโตของร่างกายมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง และช่วยให้การเจริญเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ เกิดพัฒนาการที่ดีและเหมาะสม โดยองค์ประกอบเหล่านั้นได้แก่ 1. องค์ประกอบด้านอาหาร องค์ประกอบด้านอาหาร เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพราะเป็นแหล่งของพลังงานนะคะ 2. องค์ประกอบด้านการออกกำลังกาย องค์ประกอบด้านการออกกำลังกาย การที่ร่างกายมีกิจกรรมมากกว่าปกติ อาจอยู่ในรูปแบบของการออกกำลังกายทั่วไป หรือการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ 3. องค์ประกอบด้านการพักผ่อน พักผ่อนโดยการอ่านหนังสือ การพักผ่อนช่วยให้ร่างกายได้มีโอกาสคืนสภาพจากการเรียนหนังสือ
หลังจากดูไปแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เดี๋ยวมีครูมีชาร์ตมาให้ดูนะครับว่าการที่จะปฏิบัติตนเพื่อให้พัฒนาการทางด้านร่างกายที่จะเหมาะสมตามวัยเนี่ย ทำได้อย่างไรบ้าง ให้รับประทานอาหารครบ5หมู่นะครับ อยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกวัน พักผ่อนอย่างเพียงพออันนี้ครูขอเน้นเลยนะครับพักผ่อนอย่างเพียงพอพยายามอย่านอนดึกนะครับควรมีเวลาของตัวเอง ไม่เกิน 3-4 ทุ่มนะครับก็เริ่มนอนได้แล้วนะครับ อันนี้ ครูสอนวิชาพละอยู่แล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าวันไหนที่ไม่ว่างหรืออะไรก็ไม่เป็นไรก็ร่างกายนะครับได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอก็คือไม่จำเป็นต้องออกทุกวันก็ได้ครับวันไหนที่มีเวลาแต่พยายามออกให้สม่ำเสมออย่าขาด ช่วงไปนะครับ ของป.3 นะครับครูก็มีการบ้านนะครับอยากให้นักเรียนนะครับลองไปทำดู สนุกสนุกนะครับให้นักเรียนจินตนาการวาดภาพตนเองนะครับที่มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดี ในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าดูซิอีก10ปีข้างหน้าอยู่ป.อะไรครับอยู่ระดับไหนกันแล้วพร้อมทั้งบอกวิธีการปฏิบัติตนที่ทำให้ตนเองมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดีมาคนละ2ข้อนะครับเอานำการบ้านเนี่ย มาส่งครูนะครับตอน เปิดเทอมนะครับเดี๋ยวครูจะมีคะแนนให้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับครูก็สรุปให้นักเรียนเลยนะครับว่าการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยครับและแตกต่างกันไปตามเพศด้วยทั้งลักษณะรูปร่างน้ำหนักส่วนสูง การปฏิบัติตนให้เหมาะสมจึงมีส่วนสำคัญนะครับ ในการพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดีถ้า ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมตามที่ครู มีชาร์ตให้ดูทำตามชาร์ตนะครับครูรับรองว่านักเรียนจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่ดีเหมาะสมตามวัยแน่นอนครับ ทีนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ รักษาสุขภาพตนเองครูมีข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่างคน ที่ใส่หน้ากากสวมหน้ากากนะครับกับคนไม่สวมหน้ากากเห็นไหมครับ เราต้องเลือกคนที่สวมหน้ากากนะครับเป็นตัวอย่างสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่าง ล้างมือให้สะอาดหมั่นล้างมือบ่อยนะครับจับอะไรมาก็ล้างเลยครับถ้าไม่มีก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับล้างไปนะครับฆ่าเชื้อ นะครับนักเรียนจะได้ปราศจากโรคโควิดนะครับ และก็ จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่เสมอครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ